สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตข่าวจากสื่อโทรทัศน์เกาหลีและความเคลื่อนไหวของน้องๆ Baby Monster มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ เมื่อวานนี้สำนักข่าว เอ็ม บี ซี News จากเกาหลี ได้ออกสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับน้อง Baby Monster ด้วยค่ะ เขาบอกว่า YG จะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในรอบ เจ็ด ปีหลัง Blackpink Baby Monster วงที่กำลังจะเดบิวต์ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ปล่อยเพลง Pre-Debut Dream ออกมาแล้ว ตั้งแต่เสียงต่ำที่นิ่ง ไปสู่เสียงสูงที่น่าขนลุก การประสานเสียงของ Baby Monster นั้นโดดเด่นมากจริงๆ ในเนื้อเพลงคุณจะรู้สึกได้ถึงแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของคนที่กำลังจะเดบิวต์ Baby Monster เป็นวงหลายสัญชาติที่ประกอบไปด้วย member เจ็ด คน ทั้งคนเกาหลี คนไทย และคนญี่ปุ่น พวกเขาได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ติดตามกว่า สอง ล้านคนบน YouTube โหยอย่างรสอะออกข่าวช่องหลักเกาหลีแล้ว เตรียมรับความปังต่อไปได้เลย และเรามาอัปเดตยอดวิวกันหน่อยดีกว่านะคะ ตอนนี้ยอดวิว เอ็ม วี ของเพลง Dream เพลง Pre-Debut ของน้องๆ มียอดทะลุ สิบ ล้านวิว และมียอดไลค์ หนึ่ง ล้านวิวบน YouTube ใน หนึ่ง วัน สิบห้า ชั่วโมงค่ะ วู้ฮู้มันไวเกินคาดมาก เบมอนเก่งที่สุด เบมอนสแตนก็สุดยอดเลย ยินดีด้วยนะคะ เป้าหมายต่อไปคือ ยี่สิบ ล้านวิวภายในหนึ่งสัปดาห์แรก ยังไงแอดก็ว่าได้ไปค่ะ ฮึบฮึบ stream กันต่อค่ะ ต่อไปเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องๆเบมอนกันบ้างดีกว่า เริ่มจากน้องชิกิต้าที่ล่าสุด เห็นไปปรากฏในวิดีโอคอลของคุณแม่มิงค่ะ เมื่อคุณแม่หันหน้าจอมือถือออก เพื่อจะถ่ายรูปกับ standee ของพี่คอปเปอร์ ที่ตอนนั้นพี่คอปกำลังไปแข่งขันเกม Survival เพื่อเป็นไอดอลที่เมืองไทยกับโปรเจกต์ เจ็ดแปดเก้า Trainee อยู่ แล้วแฟนๆก็คือแต้มบุญสูงอีกแล้ว ได้เห็นน้องชิกิต้าตัวเป็นๆส่งตรงมาจากเกาหลีเลย ฉันอิจฉาเธอมาก และถึงในวิดีโอภาพน้องจะเบลอขนาดไหน ก็ไม่อาจบดบังรังสีออร่าซุปตาร์ได้ ก็พุ่งทะลุหน้าจอมาเป็นเลยค่ะ ชูสองนิ้วยิ้มแฉ่งน่ารักมากส่วนอีกวิดีโอหนึ่งเป็นวิดีโอคอลที่คุณแม่มิงได้วิดีโอคอลให้น้องชิกิต้าคุยกับพี่คอปเปอร์ที่กำลังเดินผ่านมา แล้วพี่คอปเปอร์ก็โบกมือทักทายน้องชิแป๊บหนึ่งด้วยอ้าย น่ารักที่สุด ชิกิต้าหรอ คุณแม่เมงหรอ เปล่าค่ะ พี่คอปเปอร์ค่ะไอแอบหยอกหยอกหยอกแหมก็ครอบครัวสุขสันต์พี่น้องคู่นี้เขา support กันตลอดเลยเนอะ ยังไม่พอค่ะ ยังมีคลิปวิดีโอที่ครอบครัวบ้านน้องชิกิต้าและบ้านของแม่โบแวนด้าได้กำลังพูดคุยกัน ซึ่งสองบ้านนี้มีลูกชายเป็นเด็กฝึกของ เจ็ดแปดเก้า Trainee เหมือนกันนะคะ เลยได้เห็นน้องมะลิ ลูกสาวของพ่อปอและแม่โบ กับคุณแม่มิ้งของน้องชิกิต้า ซึ่งน้องมะลิตัวน้อยก็โชคดีมาก ได้พูดคุยกับพี่ชิกิต้าทางวิดีโอคอลด้วย ฉันปลื้มปริ่มแทนน้องมะลิจริงๆ จากวันนั้นที่น้องมะลิได้เต้น cover ใน TikTok ท่อน Killing Part ของพี่ชิกิต้า สู่การได้มาคุยกับพี่ชิกิต้าตัวจริงในวันนี้ โอ้ยน้องมะลิ complete สุดๆไปเลยค่ะ ไม่แน่นะ คนต่อไปที่จะได้เดบิวต์เป็นไอดอลเกาหลี อาจจะเป็นน้องมะลิก็ได้ เพราะมีแววมาตั้งแต่เด็กเลย ส่วนน้องชิเกะในวิดีโอคอลก็น่ารักทะลุจอ คุณพ่อคุณแม่ของน้องชิเกะก็น่ารักหน้าเด็กสุดๆเลยค่ะ นี่นึกว่าเด็กมอต้นซะเอก ถัดไปเป็น AHYEON ที่เมื่อวานนี้แฟนๆก็เจอน้อง AHYEON ที่หน้าตึก YG นะคะ น้องกำลังจะเข้าตึกก็ได้หันมาโบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆ โห แล้วดูตรงที่กระจกสะท้อนสิ แฟนคลับเยอะมากจริง ฮอตไม่ไหว หมวกก็ใหญ่เหลือเกิน แต่น้องก็น่ารักก้มหัวคำนับแฟนๆอยู่หลายที นอบน้อมที่สุดแถมทำท่าสรังเงให้อีกออยน่ารักที่สุดตบท้ายส่งจุ๊บแถมอีก เงอเงอเงอในสลอดเลยน้อง AHYEON ส่วน ASA และ RUKA เจแปนไลน์ก็ถูกเจอที่หน้าตึก YG เช่นกัน โดย ASA ถูกเจอก่อน ด้วยลุคคุณหนู ASA ที่มากับกระเป๋าสะพายข้างสีดำรีบวิ่งเข้าตึกไปเลย แต่แค่เห็นข้างหลังก็รู้ว่าสวยแล้วนะคะ ส่วนพี่ RUKA เดินลงรถมาก็รีบโค้งทักทายแฟนๆทันที แล้วก็เดินเข้าตึกไปเลยค่ะโหยพี่ RUKA ออร่าคนจะได้เดบิวต์สวยสว่างสดใสไปหมด และพอตกดึกแฟนๆ ก็เห็น RUKA กับ ASA เดินออกจากตึกมาขึ้นรถพร้อมกันนะคะ ถือของกันพะรุงพะรังทั้งคู่ ไม่รู้ว่าหอบอะไรกลับหอนะคะ แต่เห็นแล้วน่าเอ็นดูเจเป็นลายมากเลยค่ะ เห็นน้องๆมีรถรับส่งแล้วก็รู้สึกดีจังเลยนะคะ ไม่ต้องวิ่งเข้าตึกกันเองอีกแล้ว มีรถให้นั่งพร้อม มี manager คอยรับส่งหน้าตึก น้องๆจะได้ปลอดภัยทุกการเคลื่อนไหว เห็นแล้วแอดค่อยสบายใจหน่อย เพราะใกล้เดบิวต์แล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงเจ้าเบมอนทุกๆคนเลย และความน่ารักของเพื่อนเบมอนก็มีค่ะ เพราะเพื่อนของพี่ RUKA ได้ปล่อยภาพ pre-debut ของพี่ RUKA ออกมารัวๆเลยค่ะ โอ้ยมันตะมุตะมิสดใสที่สุด สาวแว่นญี่ปุ่น คาวาอี้ RUKA มากๆเลยค่ะ ส่วน RORA นั้นเมื่อวันก่อนคุณแม่น้อง RORA ก็ได้มาโพสต์คลิปเพลง Dream สนับสนุนลูกสาวด้วยค่ะ พร้อม แฮชแท็ก Baby Monster Rora Dream ดีมากเลย ตื้นตันในใจน้ำตาหยดแหมะแหมะและอีกโพสต์เป็นรูปโปสเตอร์เพลง Dream Hashtag Baby Monster Rora ไปสู่ความฝัน ตอนนี้คงเปิดเผยได้แล้ว รักนะดาอึนเท่สุดๆไปเลยเด็กคนนี้ โอ้ยคุณแม่ผู้มีแต่ให้ มอบความรักที่แสนบริสุทธิ์ใจให้กับลูกสาวตัวน้อย น้อง RORA ทั้งน่ารักสวยโดดเด่นและมีความสามารถขนาดนี้ แอดเชื่อว่าคนบนโลกนี้ พร้อมที่จะรักลูกสาวของคุณแม่ และ support น้องกันอย่างท่วมท้น ไปพร้อมๆกับคุณแม่แน่นอนค่ะ
Okay.
และนี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารของน้องๆในคลิปนี้นะคะ น้องๆเบมอนของพวกเราดังใหญ่แล้วนะ ดังแบบฉุดไม่อยู่แล้วด้วย แต่น้องๆก็ยังน้อมน้อมกันทุกคน เป็นอะไรที่น่ารักที่สุดเลย แถมมีครอบครัวที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดในการเติบโตนี้ของน้อง คอยสนับสนุนตลอด พวกเราม่อนเจ็ดก็จะคอย support อยู่ตรงนี้ตลอดไปเช่นกัน รัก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 นะเจ้าเบมอน ยังไงเพื่อนๆเม้นมาบอกรักและให้กำลังใจม่อนเจ็ดกันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้แอดลาไปก่อนมีความสุขกันมากมายไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ